สถุลRshop และรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy โรกูนแกนพีชส่วนบริการไปดูในเพจได้เลยครับผม บอกเลยบริการหลากหลายจริงๆ ร้านนี้นะครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมเลยนะ AutoXD ครับผม วันนี้ก็จะมาแบบบอกเทคนิคการเก็บ ectoplasm นะครับผมหรือก็คือเงินส้มนั่นเองนะฮะเงินส้มที่เราหาได้จากเรือผีสิงในโลก2นะครับผมซึ่งเราเก็บไปเนี่ยเราได้อะไรนะครับผมเราก็ได้ฉายานะครับผมอย่างเก็บพันอันเนี่ยจะได้ฉายาสีดำเท่ๆนะครับผม มันชื่อว่า lonely reaper นะครับผมนี่อันนี้อันไหนวะหาแป๊บนึงนะ อันนี้นะครับผมโอเค สีเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับผมนี่ เห็นไหมมันจะเป็นสีดำนะครับผมก็เปรี้ยวอยู่นะเหมือนกันนะครับผมสีดำนะซึ่งผมบอกเลยว่า โอ้โห ectoplasm เนี่ยให้พูดตรงๆนะแม่งเก็บยากกว่า bone อีก นั่นแหละ แม่งเก็บยากกว่า bone อีกนะครับผมสำหรับผมเนี่ยคือผมมองว่ามันเก็บยากกว่า bone ไม่รู้ทำไมนะครับผมว่าทำไมผมถึงรู้สึกอย่างนั้น แต่ผมรู้สึกงี้จริงๆอะ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการฟาร์มectoplasm ให้นะผมหรือเงินส้มที่อยู่ในเรือนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัดไปตอนอยู่ที่เรือเลยแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ถึงเรือเรียบร้อยนะครับผมเราก็เข้าไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ซึ่งใครที่แบบฟาร์มเวลยังฟาร์มเวลอยู่ก็ฟาร์มที่นี่ไปก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันยังไงอะ ก็ฟาร์มให้ไปเยียนนู่นนะแล้วก็ยังไม่ต้องใช้ ectoplasm ก็ได้นะครับผม นอกจากจะได้เผ่าไอ้นั่นอะนอกจากจะตีบอสเรือแล้วได้เผ่ากูนะครับผมอันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันใช้ ectoplasm เยอะหรือเปล่านะแต่จำได้ว่ามันเหมือนจะใช้อยู่ เปล่าวะ นะครับผมเอาเป็นว่าไอ้จุดที่ผมแนะนำให้ฟาร์มเนี่ยคือจุดนี้นะครับผมไอ้พวก ship steward นะครับผมแล้วก็มารับ quest ตรงนี้นะผมคือแนะนำว่าเวลาฟาร์มเนี่ยให้รับ quest ไปแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยนะผม แล้วก็ ฟาร์ม mastery ไปด้วยนะเพราะว่าอะไรคือหนึ่งคือแบบ คือเรามาฟาร์มอ่ะอย่างน้อยเราก็หา mastery ดีกว่า เอา mastery ไปด้วยนะผม เราตอนนี้ผมก็ขอรวมพวกมันก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่ง ectoplasm เนี่ยตอนนี้ผมก็มีอยู่พันเป๊ะเลยไอ้ไม่ก็พันนิดนี่แหละนะฮะซึ่งผมได้แบบผมทำเสร็จปุ๊บผมคือแบบผมอัดคลิปเลยนะฮะก็แบบได้ฉายาปุ๊บก็รีบมาอัดคลิปเลยนะโอเคซึ่งผมตั้งใจจะทำคลิปแบบเนี้ยมานานละ โอเค โป๊ะ นี่โอเคก็ให้เราเอา quest ด้วยเพราะอย่างน้อยคือมันได้เงินนะ ดีตรงนี้แหละนะฮะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอเอา quest ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะฮะ ชืบ แบะโอเคเรียบร้อยตรงนี้ก็โลเกียฟาร์มตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันได้ นั่นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะเอาเป็นว่าผมชอบมาฟาร์มตรงนี้ครับผมจนมันแบบมันขึ้น1,000เลยนะครับผม แล้วก็ไอสิ่งที่แบบอยากจะแนะนำมากเลยนะผมใครที่มาฟาร์มตรงนี้คือแบบ แนะนำว่าแบบต้องขยันจริงๆอ่ะ <laughs> มาฟาร์มหา ectoplasm นะครับผมแบบฟาร์มมืออะไรอย่างงี้นะฮะก็ มันต้องใช้ความขยันสุดๆเลยคือผมก็ใช้เวลาแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ นะไม่ใช่อะไรหรอกครับบางทีผมไม่ว่างด้วยก็จะมาฟาร์มตอนว่างๆนะผมก็เลยแบบใช้เวลานานหน่อยนะฮะ ส่วนใครที่แบบไม่ได้ใช้ผลโลเกียเนี่ย ก็ไปฟาร์มกับพวกตัวที่มันมีฮาคิได้ซึ่งไอตัวด้านบนเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าแบบแต่ละจุดเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบ โอกาส drop แบบมัน ต่างกันไหมหรือว่าแบบพอๆกันก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็ไอ แล้วถ้าสมมติว่าเราซื้อ game pass ไอคูณ2การ drop เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะให้หรือเปล่านะให้แบบ โอกาสการให้อ่ะ อัน drop มันสินั่นแหละมันจะให้เยอะขึ้นหรือเปล่านะผมแต่ถ้าตรงนี้เดี๋ยวผมขออยากจะรู้ว่าตรงนี้ได้เหมือนกันไหมนะฮะ เบะ มันก็จริงๆมันก็ได้ทุกตัวบนเรือนั่นแหละฮะก็ไม่ต้องอะไรมากนะผม ก็แค่ดูไปงั้นแหละ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าไอ้สิ่งที่ผมแนะนำคืออะไรที่มันขายอยู่บนเรือนี่คือก็อย่าเพิ่งไปซื้อแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่งั้นคือเราต้องมานั่งเก็บใหม่อ่ะนะฮะ โอเคอะไรนี่อะไร Hello Again เนี่ยโอเคคือไม่รู้นะไอ้มอนตัวนี้ทำอะไรได้นะไม่ใช่มอน NPC ตัวเนี้ยคือทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่มันก็ Hello Again อีกแล้ว ผมก็จำไม่ได้แล้วมันทำอะไรได้นะฮะโอเคเอาเป็นว่าไอ้พวก NPC ที่เราสามารถซื้อของบนเรือก็คืออย่าไปซื้อนะก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าจะซื้อเนี่ยเราอยากได้ฉายาเนี่ยคือแนะนำว่าทำฉายาก่อนเราค่อยซื้อ จะดีกว่านะฮะเช่นไอตัวนี้ขายอะไรเนี่ย For Blizzard Rifle นะครับผมซึ่งผมซื้อยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมซื้อไปยังนะ แต่ถ้าซื้อแล้วก็น่าจะไม่ขึ้นละมั้ง น่าจะยังไม่ได้ซื้อนะฮะ ก็ประมาณนี้ผมซึ่งไอจุดซื้อของบนเรือมันก็แบบ มันก็มีไม่เยอะหรอกฮะมันก็แบบมีกระตี้หนึ่งอะแล้วก็เวลาฟาร์มเนี่ยก็แบบ เนี่ยก็เหมือนผมตอนเนี้ยคือไล่เก็บกล่องนะนี่ตัวนี้ขายอะไรเอ่ย EL admin เนี่ยนะ Hello again เอาง่ายคือเหมือนประมาณว่า ไออะไรที่เราซื้อไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า Hello again นะฮะโอเคตอนนี้คือผมรู้ละ เอาเป็นว่าก็อย่างที่บอกไปแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้มันก็คลิปสั้นๆนะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ เป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมเอาว่าไปแล้วผมบ๊ายบาย อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมก็คือเวลาเราฟาร์มใช่ไหมเนี่ยเราฆ่าพวกนี้เสร็จหมดเสร็จหมดใช่ไหมฮะแล้วเราเครียดแบบเครียดมารอมันเกิดนะผมแล้วเรารีบฟาร์ม ectoplasm เนี่ยก็ให้เราเลยแบบรีบไปฆ่าตัวอื่นก่อนก็ได้เราก็รอให้ข้างล่างมันเกิดก็ได้นะผมก็ฟันไปให้มันตายหาไปนะผมประมาณนี้นะครับผม